มายามหลังสุดท้ายก่อนพี่น้องผม อยู่ไฮ่นา มาลองใส่เบิ่ง บ่ทันแม่นยามใส่ตุ้ม จักมันสิถืกบ่ถืกดอกพี่น้องผม เอาลุ้นกันครับ หลังแรกแหกมัน สุดท้ายท้ายสุด โอ้ โอ้ย <laughs> มีเสย อุ้ย บักใหญ่ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายพี่น้องที่รักในการหาอยู่หากินนะครับพี่น้องผม มื้อนี้พาพี่พาน้องมากับตุ้มงามนะครับพี่น้องผม ตุ้มกบ ตุ้มกบอ้ายใหญ่ส่งมาให้จารย์วูใส่ ช่องอีสานบ้านพรครับพี่น้องผม เข้าไปติดตามได้นะครับพี่น้อง บ่ว่าสิสั่งจองตุ้มเพิ่นเยอะแยะครับพี่น้อง อุ้ย ของดี แบบดี ของดี ของงาม ของหมานพี่น้องผม นี่ครับพี่น้องผม สำหรับเหยื่อที่จารย์วูใส่มื้อนี้นะครับ เป็นเหยื่อปลา ปลาซิว ปลาขาวน้อยนะครับพี่น้อง จารย์วูไปกางมองมื้อคืนนี้ เอามาเป็นเหยื่อตุ้มนะครับพี่น้องผม มาพี่น้องจัดการ ขออนุญาตใส่ มันค่ำมันมืดพี่น้องผม เอาลุยเลยครับ มันบ่คันแม่นยามใส่ตุ้มพี่น้องผม จักสิได้ จักสิถืกจักตัวบ่บุ สิลองเบิ่งนะ หลังประเดิมครับผม หลังแรกนี่ อันภาชนะเพิ่นพี่น้องผม เปิดฝา อุ้ย ง่าย ดวกครับดวก เอาเหยื่อใส่นี่เลยนะครับพี่น้องผม ไม้สักรัดไว้จักหน่อยพี่น้อง ห่านตัวใหญ่ครับ เหี่ยทาปากจักหน่อยพี่น้องผม ว่ามันปากเจ้าของนี่ปากตุ้มครับ เอา นี่พี่น้องหลังจากใส่แล้วเรียบร้อยนะครับ ทั้งปากมันจารย์วูสิปั้นคู่ไว้ขอบข้างนะครับ พี่น้อง นี่ เอาอันงาไม้โผไว้จักหน่อยนะครับ พี่น้อง พี่น้องขออนุญาตใส่มันแล้วนะครับ พี่น้องผมเหลืออีกสี่หลัง ย่านมันมืดแล้วนะครับ ตอนนี้ มันเริ่มสิซุ่มลาวแล้ว กล้องก็สิแนมบ่ชัดบ่เห็นชัดแล้วนะครับ พี่น้องผม เอาขออนุญาตหาใส่ครับผม ให้มันแล้วมันทั่วก่อน สวัสดีครับพี่น้องผม สวัสดีบรรยากาศรอบยามมื้อเช้าสวยเติบนะครับ พี่น้อง <laughs> โอ้ย ท่องโซเชียลเดิกโพดพี่น้องผมเมื่อคืน ไปพี่น้อง พาพี่พาน้องไปยามตุ้มครับพี่น้องผม หลังจากที่ใส่ไว้เมื่อวานนี้ค่ำๆนะครับ มายามหลังสุดท้ายก่อนพี่น้องผม อยู่ไฮ่นา มาลองใส่เบิ่ง บ่ทันแม่นยามใส่ตุ้ม จักมันสิถืกบ่ถืกดอกพี่น้องผม เอาลุ้นกันครับ หลังแรกแหกมัน อยู่แถวๆนี้ ไปเบิ่งครับผม หลังแรกแหกมัน โอ้ย แหกมันอีหลีพี่น้องผม มีแต่อีปูครับ ป๊าด หลังแรกประเดิมด้วยอีปูก้ามโค้งครับผม <laughs> โอ้ย ลุกกักเจ้า เขาทั้งผัวทั้งเมียเลย อีปู ปูนี่ปูตัวผู้นี่เป็นแบบนี้ครับ ก้ามโค้งแล้วก็ อันนี้มันสิยังบุกระเตี้ยวมันเขาเจ้าว่า แต่ว่าตัวแม่นี่มันสิเต็มครับ หม่องไว้ลูกมันนะครับ เอาครับผม นี่ ประเดิม โอ้ย มายามผิดทางพี่น้อง ตุ้มใส่กบ ถืกอีปูวันนี้ อีกหลังครับผม ปึ๊กปึ๊ก อู้ บ่มีพอตัว เบิ่งอีกหลังครับ โอ้ นี่ก็บ่มีครับ สวยสวย อีกหลังหนึ่งครับ บ่มีพอตัวครับ สุดท้ายพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุด โอ้ โอ้ย <laughs> มีเสย อุ้ย บักใหญ่ครับผม เอาไปหยวกน้ำก่อนพี่น้องผม ครับพี่น้องผม ได้มาบักเฒ่าตัวหนึ่ง ตุ้มห้าหลังได้กบมาตัวเดียว กับอีปูสองตัวครับพี่น้อง เอ้า ถือว่าพอได้อยากได้กินนะครับพี่น้องผม ตอนนี้กบมันบ่ทันเข้าป่านะครับพี่น้อง ฮู้อยู่ แต่ว่ามาใส่เบิ่งซื่อๆ ว่ามันสิเข้าบ่ยามนี้ แถมบ่แม่นยามมันนะครับพี่น้องผม ยามกบสิเข้าตุ้มเนี่ยมันต้องช่วงออกพรรษาเป็นต้นไปนะครับพี่น้อง ช่วงนั้นนี่กบเข้าตุ้มเป็นตาหน่ายนะครับพี่น้องผม แต่ว่าตอนนี้มาลองเบิ่ง มันก็ถืกอยู่พี่น้องผม ได้มาตัวหนึ่ง เอ้า พอได้อยากได้กินครับผม พอได้ป่นอยู่พี่น้องผม เอ้า จั่งใดกะจั่งพบจั่งพ้อกันใหม่ครับ อายุมั่นขวัญยืนเด้อพี่น้อง สุขภาพแข็งแรง โชคดีโชคหมาน อย่าเจ็บอย่าจนกันสู่คู่สู่คน คลิปนี้ฝากพี่ตอนน้องไว้ส่ำนี่แหละ ได้แต้มหนึ่งอยู่ครับ พอบ่ตัวพี่น้อง เอา จั่งพ้อกันใหม่ครับพี่น้องผม ฝากตุ้มงามอ้ายใหญ่ช่องอีสานบ้านพรข่อยนำเด้อพี่น้องผม สั่งซื้อเพิ่นได้ ราคาย่อมเยาครับผม แจ๋วครับพี่น้อง เอา สวัสดีครับผม